วันนี้ผมเพิ่มเกมโปเกมอนนะวันนี้ผมจะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าอโลล่านะ เป็นตัวละครที่เล่นได้สบายอยู่ <coughs> ตัวละครตัวนี้เป็นสาย mage ฮะสาย mage จ๋าแหละเล่นได้นะฮะไม่คิดอะไรมาก ผมจะเน้น skill นี่นะเน้น skill แช่แข็งอะไร เอาวะโอเคเขาแฟดได้ไม่มีปัญหา ดีอยู่ ไม่แย่ แต่เขามีพิกาจูดิไม่เป็นไรได้อยู่ครับผมว่าได้ แก้ขัดได้ เป็นอะไรเนี่ยฮัลโหล <coughs> โอเคสบายฮะแช่แข็ง What โอ้โห หนอนอนลูกพ่อป่าเราไม่มาป่าเราอยู่ล่างลำทำหาอะไรเนี่ย โอ้ยป่าเราเล่นลิเกอีกแล้ว <laughs> ป่าเรากำลังรำอย่างสวยงามรำ มาซิมาลำหาพี่ <coughs> เอาอีกแล้วมาทุกตัวมาทุกตัว มาทุกตัวจริงๆทีมเราไม่อองอ่ะ <laughs> เอ้ยหน่ออ่ะดูดีนะเขาเรียกว่าดูนะครับว่าเราจะแตกสักกี่น้ำ ไม่ไหวหรอกจริงๆฮัลโหลเขาออกันเว้ยแล้วเราไม่ออไม่ได้ โอ้โหอยากยอมแพ้มากเลยเกมนี้ ทีมเราไม่ออทำยังไงดีทำใจ เพิ่งจะมาว่ะเอาว่ะโอ้ยมึงก็น้อง น่ารักจริงๆ กว่าจะตี้โอ้โต้คืนได้ยากยาก <coughs> ไปอยู่จ้าไปอยู่รอหนูก่อนนะ หนูมาแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมไม่เข้าลูกพ่อ <coughs> ตัวแตก โอ้ยแม่งเอ้ยทีไม่ครบโอ้ย <coughs> พอเถอะเห็นแล้วน่าจิตทีไม่ครบโอ้ยโอ้ my god เล่น โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยใจจังเลยแต่ละทีมนี่แบบ ทีมที่ไม่ออกก็คือไม่ออกเลย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยใจ <coughs> อยาก KO เลย โอ้ my god ไม่ออกทีมเราไม่ออกว่ะอยากยอมเหลือเกิน <coughs> เล่นไม่ได้ว่ะทีมเราเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะเหรอวะ แย่ว่ะแย่ทำยังไงนะ ไปอยู่ มาแล้วมาแล้วใจเย็น <coughs> แตกวะเนี่ย แข็ง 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 <laughs> infinity แข็ง ค่อยๆเข้าอ่ะใจเย็นๆ แข็ง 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 โอ้โห ทีมเราไม่ออกอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้สับปะรังทุเรศมาก อ๋อ ลูกพ่อทำอะไรเนี่ย <coughs> หรือผมอาจจะเอานี่ผิดมา เอามาผิดก็ได้ อ้อยทีมเราทำไม อ่ะนกเกิดแต่แม่งคือแบบ โอ้ได้อยู่ ได้โปรดเถอะ มาเถอะ อ๋อเล็งแต่หนูจริงด้วย ไอ้แม่งเอ้ยโดนตันซีซีเรื่อยเลยโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ เออ300อ่ะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยคุ้มคุ้มโอ้โหคุ้มแล้ว ว้า สกอร์นำโด่งมากตอนนี้บอกเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยเกมน่ารักขี้หายเลย ไม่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 แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งแข็งหนึ่ง แข็งสองโอ้ยอะไรแห่งการแช่แข็ง แช่แข็ง อิว แข็งแข็ง แกฮะ แข็งแข็งแข็งไปแข็งเอ้ยยังเอ้ยได้แข็งแล้วไปโอ้โหอะไรแห่งการแข็ง โอ้พระสงฆ์ เดี๋ยว เฮ้ยแล้วทีมเราหายไปไหนอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรได้อยู่เลย เอ้ย74ได้อยู่ไม่แย่ จบโอ้ยนั่งคิวเป็นบ้าเล่นและบ้าบอ โอ้ยเยี่ยสกอร์เกือบพัน แต่แม่งคือแบบฮัลโหลนั่งคิวเล่นแล้วเนี่ย โอ้ วันๆผมไม่ทำอะไรนอกจากคิวนะ <laughs> ให้ตายเถอะโอ้ยตายละ เล่นสาย skill แข็งก็ดีนะฮะแต่ผมเอามาผิดเทคกันแหละ เอาพายุหิมะมาก็ได้แต่ว่าผมไม่มี skill หนีดิแนะนำว่าเอาแฟตมาเนาะเอาแฟตมาก็ดี skill หลบหนีกับ ไอเทค2ก็ skill dance แล้วกันลด damage ตัวเอง ส่วน skill แรกก็ stun ฮะผมแนะนำเล่น stun แหละเพราะว่าตีปกติครบเกตดอกเกตหิมะก็ stun แล้วก็กด skill นี้ทีก็ stun ก็คือ stun 2ครั้งแปะๆได้เหมือนกันจบ โอเคเจอกันคลิปหน้านะทุกคนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ยไอ้ห่าเฮ้ยทีมเราแม่งกุนอะไรแปลกๆแปลกประหลาดเหมือนกือๆโค้ชยังไงเขาขอขมหน้าเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหลโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ